ในเรื่องของพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุในภาครัฐ เป็นอีกหนึ่งหัวเรื่องครับที่อยู่ในขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ใช้ในการสอบ โดยเฉพาะท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหา ในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในสายงานคลัง ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าฝ่ายคลัง เป็นผู้อำนวยการกองคลัง ในเรื่องนี้ครับอยู่ในขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ใช้ในการออกข้อสอบ แล้วก็เป็นวิชาที่ท่านนำไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการของท่านให้ถูกต้องตามระเบียบตามข้อกฎหมาย และมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งครับว่า ในกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับ เมื่อประกาศใช้แล้วเนี่ย มีบางส่วน บาง ประเด็นของกฎหมายฉบับนี้ เมื่อนำไปใช้จริงเนี่ยมีข้อจำกัด ในการใช้ ก็ส่งผลให้มีการ ยกเว้น ไม่ต้องปฏิบัติตาม ก็ส่งผลให้มีแนวทางในการปฏิบัติ ที่ จะต้องมีรายละเอียดออกมาอีกว่าเอ๊ะจะต้องทำยังไงเมื่อเจอ แนวทางในการใช้ที่ บีบเป็นข้อจำกัดในการปฏิบัติ ซึ่งในการทำความเข้าใจในขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่จะใช้ในการสอบเนี่ย ท่านจะต้อง ดูว่าในส่วนไหนที่ยังใช้อยู่ ในส่วนไหนที่เขาปรับเปลี่ยนไป ยกตัวอย่างครับ ในเรื่องของจุดที่ออกข้อสอบเนี่ย แล้วก็มักนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบเนี่ยเริ่มตั้งแต่เรื่องของคำนิยามของคำว่าการจัดซื้อจัดจ้าง ว่าคืออะไร คำว่าพัสดุคืออะไร คำนิยามของคำว่าสินค้าคืออะไรงานบริการคืออะไร งานก่อสร้างงานอาคาร คำนิยามของคำว่าอาคารเนี่ยนะครับเคยถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบ และก็คำถามก็ถามสั้นๆนี่แหละ เพียงแค่2พยางค์นี่แหละว่าคำว่าอาคารเนี่ยหมายความว่า อย่างไร นะก็เป็นสิ่งที่ท่านจะต้องไป เรียนรู้ทำความเข้าใจแล้วก็ นำไปใช้ในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบในห้องสอบ ตัวอย่างคำถามครับที่เป็นคำถามในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ ตรงนี้ครับ ในคำถามในแบบทดสอบชุดนี้ ท่านสามารถที่จะใช้แบบทดสอบชุดนี้เป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้ได้นะครับ เริ่มต้นแบบนี้ครับ ในเรื่องของการอุทธรณ์ การจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ คำถามถามว่าถ้าเจ้าหน้าที่ไม่เห็นด้วย กับคำอุทธรณ์ต้องทำยังไง ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่เห็นด้วยกับคำอุทธรณ์ คำตอบในข้อนี้นะครับก็ให้รายงานความเห็นเนี่ยพร้อม เหตุผล ไปยังผู้มีอำนาจในการพิจารณา ในการอุทธรณ์ ภายในเวลาที่กำหนดนะครับ ซึ่งคำตอบ <coughs> ในข้อนี้นะครับ ก็คือ ตัวเลือกที่ 4 ครับ ในคำถามที่ 2 ครับ ที่ถามว่า ข้อใดไม่ใช่ การจัดซื้อจัดจ้าง ข้อที่ไม่ใช่การจัดซื้อจัดจ้างนะครับก็คือการยืมครับ คำถามที่ 3 หน่วยงานของรัฐไม่ต้องเผยแพร่ประกาศในการจัดซื้อจัดจ้างในที่ใด คำตอบนะครับก็คือ ระบบสารสนเทศของสำนักงบประมาณ คำถามที่ 4 ครับ ข้อใดไม่ใช่หลักในการจัดซื้อจัดจ้างและก็การบริหารพัสดุภาครัฐ ข้อที่ไม่ใช่หลักในการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ หลักการก็มีอยู่ 4 หลักการ ในตัวของพระราชบัญญัติบอกเอาไว้ชัดเจนครับอยู่ในมาตรา 8 แบบนี้ครับ ในมาตรา 8 ที่บอกถึงหลักในการจัดซื้อจัดจ้าง มีอยู่ 4 หลักการ 1 ก็คือหลักของความคุ้มค่า 2 หลักโปร่งใส 3 หลักประสิทธิภาพประสิทธิผล 4 หลักของการตรวจสอบได้ คำตอบในข้อนี้ก็คือ หลักของการเสนอความคิดเห็น คำถามที่ 5 ผู้ใดต้องวางตัวเป็นกลางในการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ แน่นอนครับคนที่ต้องวางตัวเป็นกลางนะครับก็คือผู้ที่มีอำนาจในการจัดซื้อจัดจ้างครับ คำถามที่ 6 จุดมุ่งหมายของจรรยาบรรณในการจัดซื้อจัดจ้าง จะก่อให้เกิดผลดีอย่างไร จุดมุ่งหมาย ในจรรยาบรรณของการจัดซื้อจัดจ้างคือต้องการให้เกิดการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรม ในข้อที่ 6 ตอบตัวเลือกที่ 2 ครับ ในคำถามที่ 7 ข้อใดคือส่วนประกอบของหนังสืออุทธรณ์ ในการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ส่วนประกอบของหนังสืออุทธรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ถ้อยคำที่สุภาพ การระบุข้อเท็จจริงด้วยเหตุผล ลงลายมือชื่อของผู้อุทธรณ์ในข้อที่ 7 ตอบตัวเลือกที่ 4 ในข้อที่ 8 ครับการจัดซื้อจัดจ้างหากไม่มีผู้ใดเข้ายื่นข้อเสนอราคาหรือข้อเสนอไม่ได้รับการคัดเลือกข้อใดต่อไปนี้ให้ใช้วิธีการเฉพาะเจาะจง คำตอบในข้อที่ 8 ให้ตอบตัวเลือกที่ 3 การขายทอดตลาดทรัพย์สินครับ ข้อที่ 9 การจ้างที่ปรึกษาข้อใดต้องใช้วิธีการเฉพาะเจาะจง เนื่องจากเกิดความล่าช้าและก่อเกิดความเสียหายต่อหน่วยงานของรัฐ อันนี้เรื่องของความมั่นคงของชาติครับในข้อที่ 9 ตอบตัวเลือกที่ 4คำว่าการจัดซื้อจัดจ้าง หมายถึงข้อใด คำว่าการจัดซื้อจัดจ้างใน พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างบอกเอาไว้ชัดเจนครับว่าคำว่าการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยก็คือการซื้อการจ้างการเช่า การแลกเปลี่ยน ตัวเลือกที่ 1 ผิดก็การทำสัญญา ตัวเลือกขอไข่ผิดก็ว่ากู้ ตัวเลือกที่ คอควายบอกว่าการซื้อการจ้างการยืมมีคำว่ายืมไหม ไม่มีครับงั้นคำตอบในข้อนี้เนี่ยต้องเป็นข้อนี้ นี่คือ ตัวอย่าง แนวข้อสอบ ในการเตรียมตัวสอบในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ท่านสามารถที่จะกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปกับพี่วุฒิและเพื่อน และท่านสามารถที่จะเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ได้ทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้อิสระของผู้เรียนครับ ท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านสามารถที่จะไปเจอเพื่อนๆที่จะสอบ ในรอบนี้ ด้วยการสแกน QR Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ได้นะครับ พี่วุฒิเพื่อนจะใช้เป็นพื้นที่ในการแจ้งข้อมูลแจ้งข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวสอบในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้ รวมไปถึงขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่จะใช้ในการออกข้อสอบในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ แน่นอนว่าคนที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งของหัวหน้าฝ่าย ท่านจะต้องเตรียมตัวที่จะสอบ ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความรู้ความสามารถ ส่วนคนที่จะสอบเป็นผอ. รอความชัดเจนในการสอบในรอบนี้ครับว่า จะทดสอบความรู้ความสามารถหรือการทดสอบสมรรถนะทางการบริหาร ถ้าหากว่าเป็นการทดสอบสมรรถนะทางการบริหารพื้นฐานของการตัดสินใจเลือกคำตอบในการทดสอบสมรรถนะทางการบริหารนั่นก็คือท่านจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระเบียบข้อกฎหมาย ติดตามความเคลื่อนไหวติดตามรายละเอียดในการสอบในรอบนี้ ในกลุ่มไลน์นี้นะครับสแกน QR Code กดเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ได้ครับ นั่นกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่กดติดตามช่องนี้คลิปนี้สวัสดีครับ